สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปี ใครที่เพิ่งเข้ามาช่องผมครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับเวอร์ชั่นของผมที่อาการเริ่มจะดีขึ้นหน่อยนะ เสียงเริ่มน่าฟังขึ้นสักนิดนึงนะครับ ดีเหมือนกันฮะ จะได้ อ่าเขาเรียกว่ามีแรงอ่านข้อมูลเยอะๆหน่อย ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ยอมรับเลยครับว่าโอ้โหไข้ขึ้นนะครับ อ่านข้อมูลน้อยมากๆ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ผลงานวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยหรือเปล่า โดยเฉพาะวันเสาร์นี่ค่อนข้างจะหนักเลย อันนี้กราบขออภัยย้อนหลังด้วยแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมกลับมาร่าเริงละ มาวันจันทร์มีเบาๆกันสามคู่ครับ เที่ยงคืนครึ่งกันโชซีเรียอาอิตาลีเวโรนาเปิดบ้านเจอลาซิโอ ตีสามตรงครับมีสองคู่ในศึกลาลิก้าลีกสเปน ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจออัลเมเรีย แล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเจอกับวีแกนแอตเลติก สัญญาครับว่าวันนี้จะพยายามเนียนที่สุดเท่าที่จะเนียนได้นะ เดี๋ยวจะดูข้อมูลให้เยอะที่สุดหลายเว็บที่สุดแล้วกันนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่า เที่ยงคืนครึ่งนะครับ เตะเร็วสุดเลย เวโรนาเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนะครับทั้งฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในท้ายตารางนะ ยี่สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบสาม ยิง สิบแปด เสีย สามสิบสอง ประตูได้เสียเนี่ยติดลบอยู่ สิบสี่ ลูก มีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับ รั้งอยู่อันดับที่ สิบแปด คะแนนห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึง ห้า คะแนนเลยนะ คืออันดับ สิบเจ็ด สเปเซียนะครับ ต้องลุ้นกันหน่อยนะ ฤดูกาลนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลาซิโอครับ ตอนนี้ ยี่สิบ นัด พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิง สามสิบหก เสีย สิบหก ประตูได้เสียบวก ยี่สิบ ครับ มี สามสิบแปด คะแนน รั้งอยู่อันดับ สี่ ของตารางนะครับ ผลงานถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็แข่งน้อยกว่าทีมอันดับ สาม โรม่าอยู่ หนึ่ง นัดนะครับ แต้มตามแค่ สอง คะแนนเท่านั้น โอกาสที่พวกเขาจะแซงขึ้นไปรั้งอันดับ สาม หรือว่า สอง ของตารางเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันประมาททีมอันดับ ห้า อย่างอตาลันตาและอันดับ หก อย่างมิลานไม่ได้นะ เพราะว่าแต้มนี่เท่ากันเลยครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ตลอดเวลานะ ในส่วนของอันดับ สอง ถึงอันดับ หก เนี่ย และฟอร์มช่วงหลังของลาซิโอก็ต้องบอกว่าแอบสวิงอยู่เหมือนกันนะครับ คือช่วงหนึ่งเนี่ยพวกเขาชนะติดต่อกันมา สาม นัดรวดแบบไม่เสียประตูเลยนะ แต่ว่า สอง นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขากลับเก็บได้เป็นแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นครับ จากการเปิดบ้านเสมอฟิออเรนติน่า หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และล่าสุดครับบุกไปแพ้ยูเว่มาในศึกโคปาอิตาเลีย ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ก็แหมแต่โดยรวมแพ้ทีมใหญ่นะ มันก็พอรับได้อยู่ ส่วนทั้งฝั่งของเวโรนาครับ ห้า นัดหลังสุด พวกเขาแพ้แค่นัดเดียวครับ คือการบุกไปแพ้อินเตอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่เหลืออีก สี่ นัดเนี่ยเป็นการชนะ สอง แล้วก็เสมอ สอง นัดล่าสุดคือการบุกไปเสมออูดิเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ย้อนหลังไปอีกนัดหนึ่งครับ พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ในฟุตบอลลีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยผลงาน เริ่มดีขึ้นนะ จากที่ก่อนหน้านั้นช่วงก่อนพักเบรกบอลโลกนี่มีช่วงหนึ่งแพ้ติดต่อกัน แปดเก้า นัดติดอะตอนนี้กลับมาเนี่ยเหมือนจะเริ่มได้สติขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่านักเตะตัวหลักๆของพวกเขาเองบางตัวก็ยังเจ็บลงสนามไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัดดันฮารุสติดนะ อันนี้นี่เป็นนักเตะทีมชาติออสเตรเลีย จอมเก๋าทีมชาติโปรตุเกสนะครับ อดีตทีมชาติโปรตุเกสอย่างมิเกลเวโลโซ โทมัสเฮนรี่ ดาวิเด ฟาราโอนีพวกนี้เจ็บอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ขณะที่ทางฝั่งลาซิโอเองจะไม่มีเป็นแค่สเตฟานราดูเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกองหลังโรมาเนีย นอกนั้นพร้อมลงสนามได้หมดทุกตำแหน่งครับ วันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง สอง ทีมครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาครับ กุนซือมาโกซัฟฟาโรนีนะฮะ โอ้นี่กุนซือจอมเก่าเลย จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นโลเรนโซ มอนติโป สามเซนต์ฮาฟจะเป็นพาเวล ดาวิโดวิช อิซักเฮียน แล้วก็เฟเดริโก เชเชรินี แผงกลาง สี่ ตัวครับ ฝั่งขวาเป็นฟาบิโอ เดปาลี ฝั่งซ้ายเป็นจอช โดอิก ตรงกลางเป็นดาโก ลาโซวิช จับคู่กับเอเดรียน ตาเมเซ่ กองกลางตัวรุกครับ เพลย์เมเกอร์จะเป็นอังเดรส ดูดา คู่หน้าจะเป็นเควิน ลาซันยา จับคู่กับมิลาน ยูริช ขณะที่ทางฝั่งทีมเยลาซิโอของกุนซือมาริซิโอ ซารี วันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นอีวาน โปรเวเดล เซนฮาฟคู่ครับจะเป็นนิโคโล คาเซเล่ จับคู่กับเอเซซิโอ โรมาโยลี แบ็คขวาเป็นมาเนล ลาซารี แบ็คซ้ายเป็นอาดัม มารูซิช กลาง สาม ตัวครับ เซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิช ดานิโล คาตาลดี และลุยส์ อัลเบอร์โต สามประสานเกมรุกวันนี้ครับ นำทัพมาโดยชิโร่ อิโมบิเล่ ประกบด้วยมาเทียส ซาคายี กับฟิลิเป้ แอนเดอร์สัน ซึ่งถ้าเกิดดูแค่เฉพาะ line up ตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่าลาซิโอดูดีกว่าแน่นอนครับ แต่ผลงานของเวโรนานับตั้งแต่ข้ามปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยใช้ได้เลยนะ ห้า เกมในลีกนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้นี่จากที่เดิมทีเป็นทีมบ๊วยนะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นทีมที่มีลุ้นที่จะหลุดจากโซนตกชั้นมากที่สุดนะครับผม แต่เวโรนาเองมักจะมีปัญหาเสมอนะครับ เวลาต้องเจอกับทีมที่อยู่ครึ่งท่อนบนของตารางก็คือทีมใหญ่นั่นเองนะฮะ อย่างต้นฤดูกาลเนี่ยพวกเขาบุกไปเยือนลาซิโอนี่ก็แพ้มาก่อนนะ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ขณะที่เกมในบ้านของพวกเขานะครับ เปิดบ้านเจอลาซิโอเนี่ย ครั้งหลังสุดเวโรนาชนะนะ สี่ประตูต่อหนึ่ง เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ แต่ย้อนกลับไปอีก สี่ ฤดูกาล ลาซิโอนี่บุกมาเอาชนะเวโรนาได้ทุกฤดูกาลเลย ล่าสุดลาซิโอเพิ่งจะแพ้ยูเว่ในศึกโคปาอิตาเลียไปนะครับ ดูแล้วน่าจะหงุดหงิดกันพอสมควรนะสำหรับลูกทีมของมาริซิโอซารีแต่ถึงกระนั้นเองครับ จุดเด่นของพวกเขาอย่างหนึ่งคือเกมเยือนฮะ พวกเขาสามารถเก็บคลีนชีทได้ หก จาก เก้า เกมเยือนในลีกเลยทีเดียวนะครับ ในผลงานชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สอง นะ อันนี้คือ เก้า เกมเยือนในลีกอย่างเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้แน่ๆนะ วันนี้เวโรนาเหนียวแน่นแน่นอนนะครับ เล่นในบ้านตัวเองน่าจะเสียยาก ขณะที่ลาซิโอนี่แน่นอนตามทรงเสียยากอยู่แล้ว คู่นี้นี่ ขอพุ่งแบบเป็นเป้าแบบเป้าแดงแป๊ดเลยนะ คือสกอร์ต่ำไปก่อนเลยครับ บินนำส่วนทีมที่ผมชอบวันนี้ครับ ส่วนตัวยังมองว่าทีมหนีใต้อย่างเวโรนานะฮะ น่าจะเหนียวแน่นอยู่ ลาซิโอครับอาจจะมาครองเกมบุกได้ก็จริงครับ แต่ถ้าเวโรนาไม่พลาดง่ายๆ ไม่เสียประตูเร็ว ผมว่านัดนี้โอกาสจบลงด้วยการเสมอ มีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับ ในขณะเดียวกันเวโรนามีโอกาสจะพลิกชนะได้ด้วย ผมมองถึงขั้นนั้นเลยนะ ทรงบอลเวโรนาช่วงหลังดีขึ้นแบบผิดหูผิดตานะครับ อารมณ์เหมือนเลสเตอร์ซิตี้ของฝั่งอังกฤษอะอะไรประมาณนั้นนะ อัตราต่อรองคู่นี้ครับลาซิโอบุกมาต่อครึ่งลูกจุ๋มจิ๋มมากๆ นี่มันราคาล่อซื้อชัดๆนะคู่นี้ผมให้สองบินครับ อยู่รองเจ้าบ้านเวโรนาราคาครึ่งลูก อันนี้เป็นบินรองครับ บินหลักอยู่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่สองเราข้ามฟากไปที่สเปนกันบ้างนะครับ เวลาตีสามตรง ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลเมเรียนะฮะอดีตทีมของธีรศิลป์แดงดา ทางฝั่งเจ้าบ้านราโยครับ สิบเก้า นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ หก ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบสอง ประตูได้เสียบวก สาม มี ยี่สิบเก้า คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ แปด ของตารางครับ แต่ว่าพวกเขาแข่งน้อยกว่าทีมที่อยู่เหนือพวกเขาไปแทบจะทุกทีมเลยนะ สมมุติเล่นๆว่าวันนี้เกิดเก็บ สาม คะแนนได้นี่ อันดับจะแซง บียาร์เรอัลขึ้นไปอยู่ที่ ห้า เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะ ส่วนทางฝั่งอเมเรียครับ สิบเก้า นัด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบเก้า ประตูได้เสียติดลบอยู่ หก มี ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ครับ ก็จะว่าไปแล้วถึงจะอยู่กลางตารางครับ แต่คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ ณ วินาทีนี้สำหรับอาเมเรีย โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับ พวกเขาหนักไปทางเสมอนะ เสมอสักสาม แพ้ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านชนะเอสปันยอนนะ ในเกมลีก สาม ประตูต่อหนึ่ง มีแพ้นัดหนึ่งครับ เมื่อช่วงต้นเดือนมกรานะ แพ้เรอัลโซซิดาดในบ้านตัวเองนะฮะ ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนทางฝั่งราโยช่วงหลังๆ ฟอร์มสวิงขึ้นสวิงลงมากๆครับ ห้า เกมหลังสุดนี่ชนะ สอง แพ้ สาม นะ ไอ้นัดที่ไม่น่าชนะดันชนะครับ อย่างนัดล่าสุดบุกไปชนะ บียาร์เรอัลเฉยเลย หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนไอ้นัดที่ไม่น่าจะแพ้นะ อย่างเช่นบุกไปแพ้ สปอร์ติ้งกีคอน ศูนย์ประตูต่อสอง ในโกปาเดเลอะไรแบบเนี้ย เออห้านัดหลังสุดครับ ฟอร์มบอกตรงครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงสำหรับทางฝั่งราโยบาเยกาโน แล้วเป็นทีมที่แปลกมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วนะ คือเก่งนอกบ้านครับ แต่ในบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งคู่เจอกันนัดแรกกันไปแล้วนะครับ ที่บ้านอัลเมเรีย เป็นทางฝั่งอัลเมเรียเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนนะครับ สามประตูต่อหนึ่งส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับ ราโยต้องรอเช็คฟิตทางด้านของอิซี่ปาลาซอนรายเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกองกลางตัวหลักรายนี้ นอกนั้นฟิตหมดครับ พร้อมลงสนามได้หมด รวมถึงอัลเมเรียก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับ วันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม ฝั่งเจ้าบ้านราโยครับ ของกุนซืออันโดนีอิราโอลาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นสโตดิมิเทรฟสกี้ เซนเตอร์ฮาฟคู่ครับฟลอเรียน เลจูเน่จับคู่กับอเลฮันโดร คาเตนาแบ็คขวาเป็นอีวาน บาลิอูแบ็คซ้ายเป็นฟรานกาเซียแผงกลางสามตัวเป็นอูไนโลเปสออสการ์เทรโยซันติโคเมซันยาสามประสานเกมรุกครับเป็นอาวาโรกาเซียเซอร์คิโอคาเมโลและอิซี่ปาลาซอนนะครับก็คาดว่าน่าจะเช็คฟิตลงได้ในวันนี้นะส่วนฝั่งทีมเยือนอเมเรียครับมุซิลรูบี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นเฟอร์นันโดมาร์ติเนสเซนเตอร์ฮาฟคู่ครับโรดิโกเอลี่จับคู่กับเซอร์ดานบาบิชแบ็คขวาเป็นอเลฮันโดรโปโซแบ็คซ้ายเป็นเซอร์คิโออากิเม่แผงกลางสามตัวจะเป็นเซซ่าเดลาฮอสกอนซาโลโมเลโรและลูคัสโลเบโตนส่วนฝั่งกองหน้าสามประสานครับจะเป็นเลโอบัปติสตาวลุยส์ฮาเวียโซเรสและแอดเรียนเอมบาบาซึ่งก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าทางฝั่งอัลเมรีเองเนี่ยที่พวกเขายังอยู่กลางตารางได้คือผลงานในบ้านนะครับเฉพาะผลงานในบ้านอย่างเดียวเนี่ยอัลเมเรียดีเป็นอันดับห้าของลีกเลยนะแต่ถ้าพูดถึงแค่เฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาแย่แทบจะที่สุดในลีกเลยครับเป็นรองแค่เอลเช่ที่แย่กว่าพวกเขาเท่านั้นเองคือเก้านัดเกมเยือนในลีกเนี่ยเสมอสามแพ้หกครับไม่ชนะใครเลยยิงได้หกลูกเสียสิบเจ็ดลูกนะฮะคือผลงานเยือนค่อนข้างแย่มากๆต้องว่ากันดีกว่านะสำหรับอัลเมเรียนะครับแต่กลับกันเนี่ยทางด้านของราโยเกมในบ้านก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยมาเจอทีมที่มันอ่อนในการเล่นเกมเยือนอย่างอัลเมเรียเนี่ยผมว่าน่าจะไหวอยู่นะแถมห้าครั้งหลังสุดที่ราโยเปิดบ้านเจออัลเมเรียเนี่ยก็ head to head ดีครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะถึงแม้ว่าฟอร์มในบ้านของพวกเขาอาจจะไม่ได้ว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองนะแต่ผมว่าเจออัลเมเรียที่เกมเยือนแย่ขนาดเนี้ยอย่างน้อยต้องมีแต้มอ่ะต้องชนะเอางี้ดีกว่าชนะกี่ลูกไม่รู้แต่ควรต้องชนะเท่านั้นเลยนะครับคราวนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนครับมองให้ลึกไปกว่านั้นหน่อยผมไปดูสถิติของราโยในการเปิดบ้านเจอกับอัลเมเรียห้านัดหลังสุดนะครับสกอร์รวมจบลงที่สกอร์ต่ำทุกนัดครับอีกทั้งสิบนัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะทั้งเหย้าทั้งเยือนครับสกอร์ต่ำแปดนัดสกอร์สูงแค่สองนัดเท่านั้นเองครับพอจะมองอะไรออกไหมอันนี้ว่ากันด้วยเรื่องหลักสถิติและความน่าจะเป็นเลยนะคณิตศาสตร์มสามเลยครับคู่นี้ผมให้อยู่สกอร์ต่ำก่อนเลยบินที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเจ้าบ้านราโยบาเยกาโนผมว่าน่าจะเฉือนเอาชนะอัลเมเรียไปได้นะครับสกอร์ที่คาดคือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะแต่ขอให้เน้นสกอร์ต่ำไว้ก่อนนะอันนี้คือบินหลักนะครับคู่นี้ฝากไว้สองบินครับสกอร์ต่ำบินที่หนึ่งแล้วก็อยู่ต่อราโยราคาครึ่งลูกครับและคู่สุดท้ายครับไปดูที่เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันบ้างดีกว่าอันนี้ข้อมูลอาจจะไม่ได้เยอะอะไรครับแต่ถือว่าเป็นของแถมให้แล้วกันนะฮะกุลาไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของวีแกนแอตเลติกนะครับแหมสองทีมนี้อดีตเคยอยู่พรีเมียร์ลีกกันทั้งคู่เลยนะตั้งแต่สมัยยุค เก้าสิบ เลยนะฮะเนี่ยอีวูดพาร์คจำได้เลยทางฝั่งเจ้าบ้านแบล็กเบิร์นครับยี่สิบแปดนัดไปแล้วครับชนะสิบสี่เสมอหนึ่งแพ้สิบ สาม ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า ครับ ประตูได้เสียติดลบ สี่ มี สี่สิบสาม คะแนน ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะครับ ขณะที่วีแกนครับ ยี่สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบเก้า ลูกครับ ประตูได้เสียติดลบถึง ยี่สิบสอง ลูก มี ยี่สิบห้า คะแนน ตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ เลยครับ บ๊วยของลีกเลย ซึ่งพอดูผลงานของวีแกนช่วงหลังก็ไม่สงสัยครับ เก้า นัดหลังสุดครับ พวกเขาแพ้ไป หก เสมอ สาม ครับ ไม่ชนะใครเลย ชัยชนะครั้งสุดท้ายของวีแกนครับ คือการเปิดบ้านเอาชนะแบล็กพูล สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับ ปีที่แล้วนะฮะ และมองย้อนไกลไปกว่านั้นครับ สิบเจ็ด นัดหลังสุดนะฮะ ย้ำว่า สิบเจ็ด นัดหลังสุดในทุกรายการครับ ชนะแค่นัดเดียวก็คือนัดที่ชนะแบล็กพูลที่ผมบอกนั่นแหละ นี่มันฟอร์มเต็งเลยนะ เต็งตกชั้นเลยนะครับเนี่ย ส่วนฝั่งแบล็กเบิร์นครับ ห้า นัดหลังสุดอาจจะแพ้แค่นัดเดียวนะครับ คือการบุกไปแพ้โรตเธอร์แฮม ศูนย์ประตูต่อสี่ อันนี้เสียทรงเหมือนกันนะเนี่ย ที่เหลือเนี่ยอีก สี่ นัดครับ เสมอ สอง แล้วก็ชนะ สอง นะครับ ล่าสุดนี่เล่นในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพครับผมก็สามารถบุกไปเอาชนะเบอร์มิงแฮมได้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในการเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษนะ ก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะสำหรับถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับสำหรับ Blackburn Rover แต่ว่าการเจอกันของทั้งคู่เมื่อต้นฤดูกาลกลายเป็นวีแกนนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์และ สาม นัดหลังสุดในการเจอกันของทั้งคู่ครับวีแกนก็เอาชนะไปได้ทั้ง สาม ครั้งอีกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลลีกแต่แชมเปี้ยนชิพแล้วก็ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับแหมเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันนะคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมทีมดีกว่าครับวีแกนตัวเจ็บเซตเดิมฮะสองตัวเดิมซึ่งไม่น่าจะมีผลอะไรกับทีมเพราะเจ็บมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับทอมเพียสนะฮะกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็อีกรายหนึ่งคือเจสันเคอร์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแผงหลังครับเลือดสกอตแลนด์ขณะที่เจ้าบ้านแบล็กเบิร์นครับจะขาดกองหลังอย่างโดมินิกไฮแอมนะครับอันนี้ตัวหลักเลยนะเจ็บไป สองสาม นัดละนัดนี้ดูแล้วก็ยังไม่น่าจะกลับมาลงสนามได้นะครับส่วนที่เหลืออีกสามตัวนี่ก็ไม่ใช่ตัวหลักละเป็นผู้เล่นเยาวชนแล้วก็เป็นชุดสำรอง support ขึ้นมามากกว่านะอย่างคาลัมบริเตนอย่างเจคแบตตี้นะฮะอย่างซามูเอลบาร์นนะพวกนี้เป็นเหมือนตัว academy ของแบล็กเบิร์นนะครับไม่มีผลอะไรอยู่ละหลักๆจะประมาณนี้นะครับผมคือเอาจริงๆนะผมว่าวีแกนเนี่ยระวังแค่ตัวเดียวเลยคือกองหน้าที่ชื่อวิลคีนเนี่ยแหละกองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์นะฮะฤดูกาลนี้ยิงไปสิบลูกกับสองแอสซิสต์คือไม่มีตัวไหนน่ากลัวละผมบอกเลยน่ากลัวแค่ตัวนี้ตัวเดียวจริงๆอารมณ์เหมือนกับฟูแล่มอะที่มีอเล็กซานดรามิโตวิชอะไรแบบนั้นอะคือมันน่ากลัวตัวเนี้ยที่แบบมันจบสกอร์ค่อนข้างดีนะครับถ้าจับตัวนี้อยู่ผมว่าวีแกนไม่มีอะไรเลยจริงๆนะแล้ววันนี้มาเล่นเกมเยือนด้วยครับซึ่งวีแกนเองเนี่ยก็โอ้โหฟอร์มช่วงหลังมันออกทะเลเละเทะมากอ่ะผมมองว่าวีแกนแพ้แน่ๆแต่อยู่ที่ว่าจะแพ้กี่ลูกเท่านั้นเองนะครับคู่นี้แบ็กเบิร์นต่อครึ่งลูกผมไม่ค่อยคิดเลยมากนะคู่นี้เอาเป็นว่าตามทรงเลยแล้วกันแบ็กเบิร์นฟอร์มอาจจะไม่ค่อยคงเส้นคงวาก็จริงแต่วีแกนเนี่ยมันแย่เกินห้ามใจนะครับเพราะฉะนั้นผมขอ วัดใจอยู่เจ้าบ้านแบล็กเบิร์นดีกว่าแบบเบาๆนะราคาครึ่งลูกนะครับอยู่ต่อแบล็กเบิร์นครึ่งลูกครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือทัศนะของผมประจำวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์นะครับวันนี้นี่ยอมรับเลยว่าพยายามหาข้อมูลเนียนสุดๆแล้วนะเนียนกว่าไอ้ สามสี่ วันที่ผ่านมาเยอะเลยพูดตรงๆอยากจะแก้มือหน่อยนะครับมาทวนอีกครั้งนะใครที่ไม่ได้ฟังคลิปเต็มแนะนำว่าย้อนไปฟังครับคลิปวันนี้สั้นครับฟังทั้งหมดรับรองว่าได้ประโยชน์ครับคู่แรกนะครับผมให้อยู่รองเวโรนาครึ่งลูกเบาๆนะครับและเน้นไปที่สกอร์ต่ำนะฮะคู่ที่สองครับผมให้อยู่ต่อราโยบาเยกาโนราคาครึ่งลูกเบาๆครับเน้นไปที่สกอร์ต่ำอีกเช่นกันและคู่ที่สามครับเชียร์เบาๆกับต่อแบล็กเบิร์นราคาครึ่งลูกนะครับฝากไว้เท่านี้ครับวันนี้สามคู่ห้าบินนะฮะยังไงผมให้ข้อมูลไม่หมดละคุณจะไปเน้นตัวไหนเน้นบินไหนอะไรยังไงแล้วแต่เลยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางหนึ่งที่พลาดไม่ได้คือทาง ไลน์ แอดนะครับ แอทบอมแปดสิบแปด อยากจะบอกว่าผมจะคัดตัวที่ผมชอบที่สุดนะไม่ได้บอกว่าตัวที่แม่นที่สุดแต่ว่าตัวที่ชอบที่สุดนะครับไว้ใน ไลน์ แอดให้แล้วทุกวันนะถ้าวันไหนหัวค่ำโดนปุ๊บรอบดึกตัวแก้ตัวต้องมาเอางี้ละกันตามผมไม่ผิดหวังผมมั่นใจเลยทั้งเดือนยังไงก็อยู่ในแดนบวกแน่นอนนะครับฝากไปด้วยสำหรับ ไลน์ แอดครับ แอทบอมแปดสิบแปด แอดกันมาเยอะๆครับ